เป็นหน้าเป็นหน้าไหมนอหินออกมาไหมบ่น่ะเห้นไม่เคยเจะเชื่อเลยว่ากลังชงอจะมาลองเนี่ยใหคอาอันนี้ล้อมอะไรเซ่เอาเจ้าทักทายสวัสดีสวัสดียินเททุกคนตอนนี้ค่อยกะมาอยู่ที่นมุกไยเมื่อนี้ไปกับทีมงานหลายคนเ่อี้ ถากันไปหาอยู่ห้องกินอยู่ก็ได้เจ้าว่ากันมาได้บอลถ้าไปดีกว่าไปน้ำเขาว่าว่าถ้ำได้เข้าถ้ำไปเท่าโบยไปนี่ฮะไปนอนไปนอนหอนหน่อยหนิฮอดบอกนี่ยไปทางเลยนี่เอาเถอะมาไปนี่เขาห้ามไปทางนี้แล้วเออเอาเถอะห้ามไปเนาะถือว่าไปไม่ได้เห็นบอกไปไม่ได้เลยนี่ไปแกงน้ำแห้งเลยดิเออนาะเอาถือว่าจะเอาเถอะเข้าเข้าเข้าถ้ำเลยนี่เออแม่นล้ว ถได้เวนว่าเาเอาเข้าไปถ้ำเลยได้ออาอากาศเย็นเหมาะเลยได้ไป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 ามเขอาไปถูกเดาไยวห้าไหมหรือโนะห้าไม่ไปทางนี้เขาไม่เงีม่น้ำเนาะน้ำมันแห้งเลยได้เอาปลาตัวไหนแต่กราบมันตะเลยมามามมา โอ้เตะบอมายงอาวทธน่ไปไปไปองเอาบโอห่วงเขาไปทา่หน้าเลยวงค์าสกากไ่เยเอาไอเบะเอาบไเบะเอาบไอบบเบะเอาบออยคเฮ้ แต่ว่าเข้าไปเนี่ยเขาจะห้ามมือเข้าไปเลยเพปาทมกอำใกับประมาณได้ยุ50เมตรด้จ้าห้ามได้เนาะนี่อ๋อคอยด้วยคอยคอยคอยด้ย

ร้อยแม่ทำาอ้ยตารางกันนะโอาเขาไปทำอาจจะมืดเลยนี่ เห็นบ่ด่เดแห่งห่มเข้ามาทำมมืดอยเนาะโอ้เย็นเลยเด่นถูกตัวไะคือว่าได้แนวูปันเตกหน่อหิ้ย้อยนี่หนเนาะอนอันนั้นจะเป็นหิ้งย้อยเลยหิ้ปูนเด้อ่าค่ายคือคนปันเตง ก็จะกับทีงานพักกระถ้ามหือมาแต่รุ่มกูเลยเป็นมัตปลาซนไดแต่ว่าเขาจะเข้าไปนะกินในกาดดำผ้ากีกามองไว้ยังงลุงกมองไว้อเาดอ่เน่เดี๋ยวเนดี๋ยวตาเบิงงนี่เขาเอาดุตาเบิงงไม่เนาะยงิบอยู่ไม่ก็ได้ ใส่นุ่นเนาะเอาแห้เพราะว่าเอาเพิ่มมากระนำมาเข้าเพื่อการจะได้แก้ไขๆคืๆอว่าอเอาแห้เอามองต่อต่อต่อัตอตอตออดตามของกระน่ำเลย <c oughs> <c oughs> Mở có tay vào một vậy Có phải con nữa Có may đấy, có hết lên này Quay, cái tiền này phòng này Thư rồi sơ thư bỏ Mặt nào ở đây này, mặt ở đây này ừ. Thôi Còn họ sẽ vào thăm này, họ cho đây càng mỏng quay con của đây เนื่อเจ้าว่าเข้าไประยะบิ๊กมันออกมานะอ่าอันนี้จะม่ทีมงานที่น้องน้อยเฮาดำปา่าบ่วยแซววดเฮาโอ้หหน้าไหมคนโอ้ลายคนมันที่เข้าปา่าเป็นตญยามานบบาันตกหินเนี้ยป้ไปก้อนไปก้อนจะซื้อได้ไหนจับไปจะซื้อนี่คือว่ามันจะตกได้ไหนแต่ว่ามันตกคือว่ามันจับจับจับอยู่นะ กอตรหินเลยเะถอละมาเนี่ยไอปอนมามาหา,หาป่าอยู่นี่จเกเถื่อ,อลลยพาเตะเถอเลยมาเลยโอ้ห้อไหนเลยไปเ่ยตอนนี้ <c oughs> เขาก็กกำลังในทางเขา้าสู่ถ้ำท,ทุกคน <c oughs> เข้าไปอาจจนะมืดเลยอิดหนึ่ง โอ้เป็นเล่เป็นเล่ไม่นอหนนะเว้ยโอ้มันจะเ,ะเบ่งรนะ้ายเนาะนั่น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 นันนั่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 นน่นน่นนั่นนั่นนั่น่นนั่นนนน่นนั่นนนนั่นนั่นนั่น่นั่นนั่ เห็นบ่ทกไงนเฮ้คือเซียงิงกูแม่นนกนี่ถั่วรอบน้ี่น้ำเนะเป็นน้ำเป็นน้ำเองนอยหินออกมาเห็นบ่นะเฮ็นไม่เคยเจอธอแบบนี้นะเป็นน้ำเลยได้ยังน้ำก็น้ำกี่โอ้โยชราชราไปนะอ่าถึคือกับคนปั้นแต่งเลยนะเห็นบ่ nó nhói Nó mà lên à, học có ngả hẳn Nó cái thơ nhé <laughs> <laughs> à, hết nơi thế nào này <cười> <cười> งามงามเลยหอมหวานเลยต้นสะบานห่าวฮะฉันน้อยไปครับ้านตรงนู้นได้บอ่าฉัน้อยไปเบิ่งน้ำตกตาดยู่ทางหน้าพคนเลยท่านคนเอ้อ่าให้ทีมงานเราไปส่งผลก่อนเลยครับเอาเขาอีกแล้วโอ้โซชุดแค่นั้นเลยบุงน้ำเลยใช่อ๋อไปดูเขาไปเลยเออขายท่านซื้อเนาะ để ừ, oh. à, ừ, oh. no. eh, đe, mà đầm bà họ đi đầm thanh long Berlin bờ oh tức là họ nhã với nắp chứ oh nhọ, biển Hyn, Nam, biển Nam, lấy luôn, lên đi phồn, đầm hết, mặc thun với Gọi đưa, gọi đưa Mặc thôn đi đi, thôn đi bay thôi เสียงดีใน่านในพักกระดอเสีงดีขนาด À, Từ nay, tìm ra là họ đã đưa ra dõi và đưa khuẩn qua và mình nói mình mất. ở sẽ đây hết xám theo. Chào các bạn. Chào các bạn. à các bạn. Chào các sư, Chào các bạn. Chào các ะตอนที่เอาทีมงานเอากาจ่าสีดำเข้าไปในถ้ำดูได้เข้าไปในเพก็เละหลังจากนั้นเลยกาจรดำกับออกมาถูกเลยแต่ว่าประดอิท่าอยู่นี่นะยอันนั้นจะเป็นยอมไปไขมาทูนากากให้มันแจ้งแล้มันใส่คนเลยนากากจะไม่ได้หมูเลยพิธีแก้ไขคล้องคนก็เลยือว่าจะเอาแผลก็ได้เสร็ เอาจะได้ลางนาก,กากอนบบนี้ด้วยการเอายฉพใไม้ไข้มาลางเพ่อเอาอให้นาก,กางหมูเลยนอกจากว่านะ้ำมันเลือมาะดนไป้าได้รายการท่ท่าทำงานอยู่นีุ่กคนเอย เย็นนู่นตัวแต่แบบขอมีเก็ดคือปล่ามีเก็ดป่าเนาะนี่ยุ่งแต่หากเก็ดมันไซลักษณะเป็นแนี้เนาะเก็ดไสเนาะอันคือประจานเองไม่ประจานเนี่ยประจานเก็ดเหมือนเสียมแลบเนาะนี่ยุ่งเก็ดแต่เป็นข้าวปลาขาวเนาะเพรามัอยู่ในถ้ำมันเย็นก็ล่ะเออทำมาทำมนเย็นเด้ Rồi tài đi luôn. Rồi đôi rồi. Thôi đấy. Đi hư nó đâu. Ra tốt <laughs> <laughs> <Đồ, đồ, đồ. cười> à

và họ là bạn này, chú này có một nó mà mặt đấy, thằng Mao ơi, này, ở siêu đây à, ở siêu đây, ờ, 11, 12, 13, 14, 15, nó luôn เย็นลิเอาป้าจาดป่ะดิวยจัดียว้วัเราบอกเกสีขาวพี่เออลักษณะของหมันป่าเพราะว่ามันมันอยู่ในถ้ำบนบนทับแสงแดดเนี่ยนี่นะมีสี่ห้องห้าทงพู๋พอได้กลิ่นอยู่ได้นี่โนมการไทยโยกลิ่นกันถั่วมานโย่ว่าเรื่องในผ่านนาวเลย เฮ้เกินมาเนี่ยแล้วมภาพมาเตรอันุ้เแล้วว่ามีภาพจะคอยโย่ะหายเลยอ้มจะปุเดกรอ่อยโยย่างลอยได้หมดเลยมื่อท่าฮึ่งเลยลอยครันว่าท่าได้นึ่งยโยกไปเขาเล้อก็ยังกับมาหลอกเลย จะน้อยละนงยยูก็หนั่งนั่นจะน้อยแขงนั่นเอาไปแล้วโอ้ได้ดสาวน่เด็กะดัเลยน้ำตกโอ้เขาเตน้ำตกขึ้นไปเถอไกตบขไปเขาท่ายู่เล่น่อยทานะคปลาเนี่ยนี่ปลาไม่ได้เก็ตไอ้ขนาวนี่านาวเห้เท็กนี่ว่าปปลาจดเห็น ปลาชาดมันอยู่ในมันอยู่ในทํามันมันบริบบแสงแดดเน่มันเป็นสีขาวเลยเก็ดกัขาวๆเก็ดมีเก็ดว่ากับม่เก็ดกันนี่เปร้งไม่เกิดนดเรี้เรี้ยงรกอชุบเียงชุบเราทิ่ข้าวปลาเนาะไม่เคยกินจเ่อี่ป่านี่เลยคนงานคนนันดเนาะผู้ที่ชอบ ไปงานในพารกระดอด้หนิเต่มนะเนี่ยนะลองเนี่ยให้หนอันนี้ล้อมาะไรสิตัวหนึงอย่างตัวหนึงเลยหนึงตันมอกนะหนึ่งานมอกแล้วตัวเต็มาละเป็นโคตรเกินดีๆเนี่โคตรปดัโคตรไปเนาะ พลพาดิพลพานิ่นบูนนะอาชีพโอ้ยดงานงานโอตะลองะนดเโร่เลยประชาแต่โฮมันชิมเริ่มเนาะเริ่มเลยเออ

เดียโยกเอกินเที่ยวคนอยู่บ้านเลยม้เป็นบิงชมบิงปิงปลาแค่ทำตารางเก็บกอกแล้วไอ้กอกน่าทานเอานีใจะเรียบพอยอนระฆัเอาถุงมาตั้งยงไงงอนเลยแจกเพีงเราเคนอกคักเลยแจกเพียง

อันลอยลุกจ่เวียดนามอกอยตัวนอันนี้จะเป็นต้มบิ้งได้สิคนได้แล้วกับปิ้งปลาไม่ได้ซอยดิบไหมน้องเชียงเลยคำหนึ่งเลยโอเคต้อนมือแล้วนี่อเลยเป็ไอะไยต้ตกคือกับกลางลายทะบงห มันคับอย่างนีนนดัง่ช่ไหม,มันคือป่าน้ยมันคือไก่แต่ชายมันคือป้าโอ้ลายปีกนเนาะ ต้องจอดก็ต้องมึงห้อยทำทะเลาะแจกบ่านป่าไปซือข้าวป่านี่ยมาไปถือฉันแดดเนี่ยเอาไปเอาเร็วเร็วเอาไปเร็ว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 เอาเลย ao dễ ao, cái đâu, dễ cái đâu, dễ chịu cái đây, khoai khoai khoai, đi. khoai. đâu, dễ đây cái đâu, dễ chịu cái cái đâu, dễ chịu cái đâu, dễ chịu cái đâu, dễ chịu cái đâu, cái đâu, dễ cái <know>, <tôi> มาด้จะได้ผู้ที่ตัวห้าตัวถูกเลยอาทุกคนการหาอยู่กินของมนี้ก็ตัวามันก็ได้เพรากินอยู่ได้ถูกเลยนอกจากว่าป่าีนก็เากาเข้าไปดำ่อยู่ในถ้ำพู้เลยถ้ำอยู่ไหนเลิกเติมถูกเลยอ่าแลวเอาก็จะได้เครื่องไปกองจะได้กับมือมืสานะทุกคนนะ อะไรก็ครอบเจอทุกคนที่เขาเบิ่งหน้าตา้าคก็เลยกปแสกก็จะต่างเพื่อกโดดเด้อเพื่อเพื่อกระโดดได้กัรเจอในการทีคลิปในครั้นไปทุกคนนะอะไรก็ครอบเจอทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนนะบ๊ายบาย